ผมว่าลุงป้อมจะจะผิดหวังกับสองร้อยห้าสิบ
ยังไงอาจารย์
คือสองร้อยห้าสิบเนี่ยยังไงผมเชื่อว่าเขามีกับแอมอ่ะ ให้ไปทิศทางเดียวกัน
อ่า
อ่าตอนนี้หลายคนอาจจะมีความคิดเป็นอิสระอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยแต่ถึงเวลาจริงๆ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
นะ
<laughs> อ่า
จะแตกแถวไม่เกินยี่สิบเท่า
ไม่เกินยี่สิบ
เท่าที่ดูนะเฮ้ยมากไปด้วยซ้ำไป
อืม อืม
เอาเป็นว่าสิบแล้วกัน
เทไปทางไหน
อะไรนะ
ทั้งหมดเนี่ยเทไปทางไหน
เทไปทางบิ๊กตู่สิ
โอ้โห โอ้โห
วันนี้บิ๊กตู่เย็นใจอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อืม
วุฒิสมาชิกเนี่ย
อืม
ต้องคอยจับยัดเนี่ยมันล้น
เมื่อครู่อาจารย์เลยบอกว่าพลเอกประวิตรหรือบิ๊กป้อมเลยอาจจะผิดหวังณจุดนี้เหรออาจารย์เหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะคือบิ๊กป้อมเนี่ย คงไม่ได้เป็นพระเอก
อ่า
ขำสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ในซีกนี้เนี่ย
อ่า
ในในซีกนี้เนี่ย ประยุทธ์เขาตัดสินใจแล้วว่าเป็นประยุทธ์
ยังเป็นพระเอกอยู่
เอางี้ คุณมองสว นี่ละกลุ่มอนุรักษ์แท้
อืมอืม
นะ
อืม
บิ๊กป้อมมากับอะไรมากับอำนาจทางฝ่ายการเมือง
ครับครับครับ
ใช่ไหม พวกนี้จะมาขี่อะไรจะมาขี่อนุรักษ์กันดิ
อ๋อ
เอาแค่อย่างนี้ ประวิตรมาเนี่ยเป็นนายก
อ่า
คุณว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเป็นนักการเมืองหรือเป็นข้าราชการเก่า
ถ้าพลเอกพลเอกประวิตรเป็นนายกใช่ไหม
อ่า
อาจารย์ถามว่ารัฐมนตรีมหาดไทยจะเป็นนักการเมือง
หรือเป็นข้าราชการเก่า
หรือเป็นข้าราชการกับนักการเมือง
อ่าก็นั่นสิแล้ว
ชัดเจน
แล้วคุณว่ากลุ่มอนุรักษ์เขาชอบยอมไหม